ห้า เรื่องน่าสนใจกองทุนรวมไทย คุณรู้จักการลงทุนผ่านกองทุนรวมไหม ด้วยเหตุผลที่กองทุนรวมเริ่มลงทุนง่าย ใช้เงินลงทุนน้อย มีผู้จัดการกองทุนบริหารจัดการให้ แถมมีนโยบายการลงทุนที่หลากหลาย และกองทุนประเภทลดหย่อนภาษี ยังครองใจมนุษย์เงินเดือน จึงทำให้จำนวนผู้ลงทุน และปริมาณเงินที่ลงทุนในกองทุนรวมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนี่คือ ห้า เรื่องน่าสนใจกองทุนรวมไทย ที่คุณหรือใคร ถ้ารู้แล้วจะอยากลงทุน หนึ่ง กองทุนรวมไทยมีเงินลงทุนสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ จี ดี พี มูลค่าการลงทุนผ่านกองทุนรวมเติบโตต่อเนื่องณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลค่าทรัพย์สินกองทุนสูงมากกว่า ห้า ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น สามสิบสามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ของไทย สะท้อนความตื่นตัวในการลงทุนผ่านกองทุนของผู้ลงทุนภายในประเทศ และมีแนวโน้มเติบโตขึ้นในอนาคต สอง กองทุนรวมไทยมียอดบัญชีลงทุนกองทุนทะลุ สิบ ล้าน จำนวนผู้ลงทุนและบัญชีการลงทุนในกองทุนปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดในช่วง ยี่สิบ ปี จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่มีบัญชีลงทุนในกองทุนรวมไม่ถึง หกแสน บัญชี เป็นเกือบ สิบ ล้านบัญชีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม กองทุนรวมไทยมีนโยบายการลงทุนหลากหลายขึ้น นอกจากพัฒนาการในการเติบโตของยอดบัญชี และมูลค่าการลงทุนในกองทุนรวมแล้ว ปัจจุบัน กองทุนรวมยังมีการออกกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนที่หลากหลาย เพื่อรับกับความสนใจในการลงทุนที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่น การลงทุนในรูปแบบ thematic แบบกลุ่ม Healthcare Robotics อี วี Tech Semiconductor การลงทุนในตลาดต่างประเทศเพื่อเพิ่มโอกาสการลงทุน การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำ น้ำมัน อสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนในอนุพันธ์ทางการเงิน Futures Options รวมถึงการลงทุนเพื่อประโยชน์ทางภาษี เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ สี่ กองทุนรวมเริ่มใช้เครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงสภาพคล่องกองทุนรวม LMTs ภายใต้ตลาดการลงทุนที่มีความผันผวนสูงขึ้น ความเสี่ยงด้านสภาพคล่องเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผู้ลงทุนต้องให้ความสำคัญ การออกเครื่องมือบริหารความเสี่ยงสภาพคล่อง หรือ LMTs เป็นการสร้างกลไกเพื่อรองรับโอกาสที่จะเกิดปัญหาด้านสภาพคล่องสำหรับกองทุนรวมอย่างเป็นระบบ ซึ่งเครื่องมือประกอบด้วย เจ็ด เครื่องมือย่อยใน สอง กลุ่มหลัก ประโยชน์จากเครื่องมือ LMTs คือช่วยชะลอผลกระทบด้านสภาพคล่องของกองทุนรวม ในภาวะที่มีความผันผวนสูง สร้างความเป็นธรรม ปกป้องผลประโยชน์โดยรวมของผู้ถือหน่วยลงทุน ทำให้กองทุนรวมในไทยมีเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง สอดรับกับกองทุนรวมต่างประเทศ ช่วยลดความเสี่ยงเชิงระบบหรือ Systemic Risk ของอุตสาหกรรมกองทุนรวม เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ เพื่อเข้าไปทำความเข้าใจเพิ่มเติม ถือเป็นหนึ่งเรื่องควรรู้ก่อนทำการซื้อกองทุนรวมนะครับ ห้า กองทุน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ แจ้งลดหย่อนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดห้ามลืม สำหรับเพื่อนๆที่ลงทุนกองทุนเพื่อประโยชน์ทางภาษี อย่าง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ สรรพากรได้ปรับวิธีใหม่ ให้แจ้งความประสงค์หนึ่งครั้งผ่านบลจ.ที่เพื่อนๆซื้อกองทุน ซึ่งจากเดิมนั้นบลจ.จะออกหนังสือรับรองให้ และเรานำมายื่นลดหย่อนเองตอนยื่นภาษี แต่หลังจากนี้ผู้ลงทุนทุกรายที่ต้องการลดหย่อนภาษีผ่านการลงทุน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จะต้องแจ้งความประสงค์กับบลจ.ที่ท่านลงทุน เพื่อให้ทางบลจ.แจ้งต่อสรรพากรในแต่ละกองทุน เพื่อนๆแจ้งเพียงครั้งเดียว ในปีต่อๆไปไม่ต้องยื่นอีก ยกเว้นว่าจะซื้อกองทุนกับบลจ.อื่น ทั้งนี้จะต้องแจ้งภายในวันทำการสุดท้ายของปีที่ซื้อนะครับ และนี่คือ ห้า เรื่องน่าสนใจที่ต้องอัปเดตกับการลงทุนในกองทุนรวมไทย อย่าลืมนะครับ ออมก่อนรวยกว่า คิดจะเริ่มออม เริ่มง่ายๆผ่านกองทุนรวม